ทุกคน หาดพารา หาดพาราบ้านฉางระยองเนาะ ธรรมชาติเรามานั่งกินข้าวกัน สวยงามมาก ยำหอยนางรมค่ะทุกคนสดๆ กินอยู่ข้างทะเลบรรยากาศสุดฟินค่ะ เมนูแรกของเรา นี่ไฮไลท์ของเรา แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวนะทุกคนให้น้องจุดไฟให้ ค่ะทุกคนโอเคน้องมาจุดไฟ แล้วเราก็จะมาดูหมูนิ่มผัดพริกไทยดำนะ แล้วเราค่อยไปดูห่อหมกทะเลค่ะทุกคนเพราะว่าทานที่ร้านก็ได้ซื้อกลับบ้านก็ได้ เป็นเมนู signature เนาะ แกงส้ม ตาลคู่ซีฟู้ดค่ะทุกคนมาบรรยากาศ ตอนนี้ก็ไม่มีใครค่ะ เดี๋ยวเรารอเข้ามาเร็ว อิ่มแล้วค่ะทุกคนเราก็จะเตรียมกลับบ้านกัน วันนี้เงียบเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาเนาะ ถ้าวันหยุดก็คนก็จะเยอะแต่ว่าไม่สามารถก่อไฟได้เลยต้องกินร้านอาหารวันนี้ทำกับข้าวมาตั้งแต่บ้านสับเสร็จพี่น้องค่ะไปดูปลากันค่ะช่วงสุดท้ายพอดีทุกคนแล้วห่อหมกขายยังไงคะ
ห่อละ20ค่ะ มีใบยอกับกะหล่ำใบอะไรดีคะ
เอาใบยอ2
จ้ะ
ห่อละ20ป๊าป๊า เอาใบยอ3แล้วก็เอากระหล่ำ2แล้วกันค่ะ จะได้100
ค่ะ
ไม่ใช่ตังค์ไม่พอเดี๋ยวเอาตังค์ อยู่ติดกับร้านของฝากค่ะทุกคนค่ะอาหารทะเลสดซื้อไปกินบ้านซื้อไปกินนั่งกินที่ทะเลได้แต่บางหมองว่าให้ก่อไฟนะคะทุกคน ที่ด้วยมาซื้อบ่อยๆอยู่ตรงนี้ละค่ะ ตลาดอาหารทะเลสดค่ะปลากระพง กุ้งหอยปูปลาหอยนางรมค่ะทุกคนค่ะ กลับแล้วค่ะทุกคนเราก็ได้ห่อหมกแล้วก็ หอยเสียบเนาะดองน้ำปลาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะที่นี่ ตาลคู่ซีฟู้ด พาราระยองค่ะทุกคนค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย